สอง หนึ่ง action
ไปใส่ตะกร้าใหม่
เมื่องานใหม่เข้ามานะครับ ถึงกรมอิเล็กทรอนิกส์ทหารเรือ ก็ต้องวางไว้ที่ตะกร้างานใหม่ครับ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ จะนำงานใหม่นั้นไปประทับ ตรารับหนังสือแล้วก็ตราวันที่
ทำหลายรอบได้อย่างเงี้ย
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำงานใหม่นั้นมาให้เสมียนเพื่อลงทะเบียนหนังสือรับ โดยใช้โปรแกรม ลงทะเบียนหนังสือรับ
สอนคีหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งทับหกศูนย์เลยนะ ถ้าเป็นกบเนี่ย
สังเกตว่าตอนนี้ตาประทับหนังสือก็ตาวันที่นะครับ มีแค่นั้น เขากำลังเสมียนกำลังลงเรื่องนะครับ โดยใช้โปรแกรมลงทะเบียนหนังสือรับ โปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรมที่แผนกธุรการกรมอิเล็กทรอนิกส์ทหารเรือเขียนขึ้นเองนะครับ เพื่อใช้สำหรับเก็บทะเบียนหนังสือรับ เพื่อสืบค้นในภายหลังนะครับ เมื่อลงเสร็จนะครับ ก็จะได้เลขทะเบียนหนังสือรับ และก็เวลารับนะครับ จากโปรแกรมเพื่อมาเขียน ด้านบนนะครับ ในตารับหนังสือรับ เพื่อให้เลขที่ได้รับจากโปรแกรมนะครับ มันตรงกัน ตามที่ได้ลงทะเบียนไว้นะ หลังจากนั้นเสมียน ก็จะนำ หนังสือที่ลงทะเบียนหนังสือรับแล้วไปให้ ทหารฝ่ายธุรการนะครับ เพื่อแยกเรื่องพิจารณาและแยกเรื่องส่งไปหน่วยการต่างๆ ให้ดำเนินการต่อไปนะครับ ในที่นี้ก็ จะใช้ดินสอดำเขียนนะครับ เรื่องนี้เกี่ยวกับกองส่งกำลังบำรุงก็จะเขียนว่ากบนะครับ ถือว่าเป็นการแยกเรื่องแล้วนะครับ ฝ่ายอำนวยการก็จะมีหลายกองครับ เรื่องนี้เกี่ยวกับกบนะครับ เมื่อทหารฝ่ายอำนวยการ แยกเรื่องแล้วก็จะส่งให้ เสมียนนะครับ สแกนหนังสือเก็บไว้ เป็นหลักฐานต่อไปนะครับ
ส่วนใต้
เสมียนก็จะมาสแกนหนังสือเก็บ ไว้เป็นหลักฐาน โดยใช้โปรแกรมสแกน Acrobat จะมีเครื่องสแกนความเร็วสูงนะครับ ใส่เรื่องเข้าไปนะครับ
อันนี้ส่ง แล้วต่อไปส่ง ครับ
หนังสือที่สแกนแล้วก็จะ เก็บบันทึกไว้ในระบบนะครับ เพื่อให้เชื่อมโยงกับโปรแกรม การลงทะเบียนหนังสือรับ เมื่อสืบค้นแล้วก็จะเจอ ตัวหนังสือนี้นะครับ สำคัญที่การตั้งชื่อไฟล์นะครับ ก็ตั้งให้มันตรงกับทะเบียนหนังสือรับนะครับ เพื่อในการค้นหา ก็ จบขั้นตอน การรับหนังสือเข้านะครับ